สวัสดีครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่ากันต่อนะครับว่า โรคไตวายเรื้อรังเนี่ยมีลักษณะอาการอย่างไร แต่ก่อนอื่นนะครับผมจะขอแนะนำให้เราได้รู้จักค่าตัวเลขซึ่งคุณหมอจะใช้ในการบอกระยะของโรคนั่นก็คือค่าอัตราการกรองที่ไตหรือที่เรียกกันว่า GFR เวลาที่หัวใจบีบตัวก็จะส่งเลือดลงมาเลือดบางส่วนนี้ก็จะมาผ่านหลอดเลือดแดงที่ไตสารน้ำหรือสารเกลือแร่ต่างๆในเลือดที่ผ่านมาที่ไตนั้นก็จะถูกกรองในหน่วยไตย่อยเพื่อขับสารน้ำหรือว่าเกลือแร่ต่างๆเนี่ยออกมาเป็นปัสสาวะเลือดที่ผ่านไตแล้วก็จะออกมาทางหลอดเลือดดำแล้วก็ส่งกลับไปที่หัวใจอีกครั้งหนึ่งปริมาณของสารน้ำที่ผ่านการกรองที่ไตใน1นาทีก็คือตัวเลขของค่า GFR นี่แหละครับค่า GFR มีค่าได้ตั้งแต่120จนถึง0ได้ ค่า GFR นี้ใช้ในการบอกระยะของโรคไตวายเรื้อรัง ซึ่งปัจจุบันก็แบ่งออกเป็น5ระยะด้วยกันนะครับคนไข้ไตวายเรื้อรังในระยะแรกก็มักจะไม่มีอาการนะครับแต่ว่า เมื่อระยะของโรคไตเข้าสู่ระยะที่4ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าค่า GFR เนี่ยน้อยกว่า30ซึ่งก็เป็นระยะที่คนไข้ก็จะมีอาการแสดงของโรคไตวายเรื้อรังออกมา และเมื่อโรคเข้าสู่ระยะที่5ซึ่งเป็นระยะที่ไตทำงานน้อยมากก็คือมี GFR น้อยกว่า15เปรียบเสมือนกับว่าไตนั้นไม่ทำงานโดยสิ้นเชิงการรักษาโดยการฟอกไตจึงเป็นวิธีหนึ่งที่สำคัญในระยะนี้ อาการของโรคไตวายเรื้อรังก็อาจจะเกิดได้จากการที่ไตไม่สามารถที่จะขับเกลือหรือว่าน้ำออกจากร่างกายได้ ทำให้ร่างกายมีปริมาณของน้ำและก็เกลือมากเกินไปคนไข้ก็จะมีอาการบวมตามร่างกายโดยเฉพาะส่วนของขา หรือคนไข้อาจจะมีอาการเรื่องของภาวะน้ำท่วมปอดโดยเฉพาะคนไข้ที่มีโรคหลอดเลือดหัวใจร่วมด้วยอาการน้ำท่วมปอดก็จะเป็นบ่อยขึ้น ปริมาณน้ำหรือว่าเกลือที่มากเกินไป ร่วมกับการทำงานที่ผิดปกติของไตก็ทำให้คนไข้โรคไตวายมีภาวะความดันโลหิตสูงร่วมด้วยประการที่2คนไข้ที่มีไตทำงานน้อยลงก็จะมีภาวะที่พบได้บ่อยก็คือการสะสมของระดับโพแทสเซียมในเลือด ระดับโพแทสเซียมที่สูงขึ้นในเลือดถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินเพราะการที่ระดับโพแทสเซียมในเลือดสูงขึ้นมากๆเนี่ย ก็จะสามารถก่อให้เกิดอันตรายกับคนไข้ได้ คนไข้อาจจะมีภาวะหัวใจเต้นช้าหรือว่าหยุดเต้นได้อันที่3ความผิดปกติหนึ่งของไตก็คือ การที่ไตไม่สามารถที่จะไปกระตุ้นให้วิตามินดีทำงานในการที่จะดูดแคลเซียมในลำไส้กลับเข้ามาในร่างกายได้ คนไข้ก็จะมีภาวะแคลเซียมในเลือดต่ำ ซึ่งภาวะแคลเซียมในเลือดต่ำเนี่ยก็จะไปกระตุ้นให้ต่อมใกล้ๆกับต่อมไทรอยด์ เราเรียกกันว่าต่อมพาราไทรอยด์ให้ทำงานมากขึ้น ตัวต่อมพาราไทรอยด์เนี่ยก็จะพยายามที่จะเพิ่มระดับแคลเซียมในเลือด ด้วยการที่จะดึงแคลเซียมจากกระดูกออกมา คนไข้กลุ่มนี้ก็จะมีภาวะของกระดูกที่บางลง ทำให้กระดูกเปราะบางแล้วก็ง่ายต่อการหัก ประการที่ 4 ไตไม่สามารถที่จะสร้างสารที่กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงที่ไขกระดูกได้ ที่เรียกว่าอิริโทรพอยติน ทำให้คนไข้มีการสร้างเม็ดเลือดแดงจากไขกระดูกน้อยลง จนเกิดภาวะซีด แล้วก็มีอาการอ่อนเพลียในที่สุด ครับที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้ก็เป็นอาการที่เด่นๆของคนไข้ที่มีโรคไตวายเรื้อรัง และเมื่อการทำงานของไตที่ค่อยๆเสื่อมถอยลงจนกระทั่งค่า GFR น้อยกว่า 15 นั่นหมายถึงว่าไตของคนไข้ไม่มีการทำงานโดยสิ้นเชิง การรักษาวิธีก็คือการฟอกไต ซึ่งผมจะได้เล่าให้ฟังในครั้งหน้าต่อไปนะครับ